มันโดนกันมาเด้อทุกคน สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel จ้าจาก กูยบุรีรัมย์ Channel อุ้ย มีคนมาวะเนาะทุกคน มีผู้ใดมาบ่เนาะสวัสดีค่ะ ปกติเฮ็ดไปทั่วของข่อยนี่แหละเนาะ มีคนมาไหมเอ่ย มีผู้ใดมาดอกมีผู้ใดรู้จักข่อยแล้วล่ะ เพราะบ่ได้มาโดนแล้ว หลายเดือนแล้วบ่ได้มาทุกคน คุณพยาน นี่เอาไหมนี่ ผักอะไรเนาะทุกคน ผักอย่างนี่ ผักเม็กผักเม็กเอิ้นผักเม็กเด้อนี่ทุกคนกินกับลาบเป็ดแซ่บ เพิ่นว่าแล้วว่า
เอาเทค
มีแนวเว้าเนาะ หอมหอมเด้ บัดเรากินมันรสชาติเป็นไดฝาดๆฝืดๆเฟื่อนๆ
มันมัน
มันแบบ หอมๆเนี่ย
มันมัน
กินกับลาบเป็ด ลาบเป็ดลาบเป็ด คือมีผู้ใดมาหาข่อยนอ ตอนนั้นนะกำลังบูมเลยหาหก
เอาไว้อยู่มันนะ
ไม่
ฮะ
ไม่ไม่
เอาไหม
ไม่เอา
พี่ดำอิ่มแล้วเหรอ ล้างจานนั่นหน่อยดิ
เราไปซื้อของกินให้ข่อยไล่อยู่ ฮะ ไปซื้อแนวกินให้ข่อยไล่
ไปล้างก็ได้จะไปซื้อรถ
มันสิไลฟ์สดอยู่เนาะ
โอ้ยหิว
ที่เราเงียบ
อุ๊ย อะไร
ที่เราเงียบ
ลูกค้าเหรอ
เงียบอะไรโทรหากันอยู่
เขาโทรหาเราอยู่ เมื่อคืนคุยกัน2 ชั่วโมงนึง เขาคิดว่าเราถูก04เขาว่าเราถูกหวยเยอะ
สวัสดีค่ะ งามๆค่ะเพิ่งมาเด้อทุกคน รู้จักบ่เนาะกูยบุรีรัมย์ Channel ทุกคน บ่ได้มาหลายเดือนเด้อพี่น้องเอ้ย ลงแต่คลิปไว้ ทักทายกันทุกคนนะจ้าเอาไปละบ่
เอาน้ำ
ไปละบ่โอ้ยสองแล้วสวัสดีค่ะสองท่านสวัสดีค่ะ มาทักทายซื้อๆพี่น้องเอ้ยคิดถึงกันบ่ผู้ใดท่านนี้เคย บ่ได้มาโดนพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel จ้า สวัสดีในประเทศและต่างประเทศจ้าทุกคน ขนมนะมีอยู่ตรงนั้น สวัสดีสามคนสามท่าน เป็นไดเนาะทุกคน จำได้บ่นอนี่แม่ผู้ใดเคยมา
Welcome Channel คุยบุรีรัมย์
Welcome to Thailand Channel Welcome กูยบุรีรัมย์ Channel 8แล้วอุ้ย สวัสดี8ท่านจ้า สุดยอดสุดยอด เอาทักทายหน่อยดิกูยบุรีรัมย์
บ่
เห็นแต่หัวเน่งๆ
ว่าผู้เดียวโลกยัง
<laughs>
ไปกินขนมอยู่
เอาเราก็เคยเห็นกันเจ๊ไอพี่นางเอานะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขนาดสวยมนต์นนไม้เลยเนี่ย ยังหัวตายอยู่ เขาอยู่ในสีฟ้าบ่ได้มาเร็วปานนี้เด้ มันหลายแล้ว สวัสดี6 ล้าน 6 ล้านท่าน กำลังมันเลย อุ้ย9แล้ว แม่นบ่นอมาบุบับบ่เนี่ย
เออ
<laughs> มันหยังเด้อบ่รู้จักปานใดพี่น้องเอ้ยเขาบ่ค่อยไลฟ์สดเนาะ สู่คือเก่าล่ะพี่น้อง เอาไปด้วยเนี่ย เอ้าอันนี้ไปไหน อุ้ยลดลงวบเลย
แหมเขามาทัก
ทักทายได้เด้อทุกคน
เขามาทักเห็นดังฮักๆเขาวันนี้ไป
<laughs> อุ้ยพอบานแล้วว่าเห็นเขามาทักเห็นดังฮักเขาก็หนีจากอะนะ แม่นบ่นอแม่นอยู่บ่ทุกคน สวัสดีเด้อดังฮักๆนี่ ผู้ใดเห็นมาทักเห็นดังฮักก็สิหนีเพิ่นว่า สวัสดี ทุกคน บ่ค่อยมาปานใดพี่น้อง สวัสดีทักทายกันได้เด้อทุกคนผู้ใดมาเปิดตาไว้ ทักทายเด้อจ้า ตักน้ำก่อนเด้อทุกคน สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้ ตอนนี้กำลังตักน้ำอยู่เด้อ ไลฟ์ stream ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์ โอ้ยมีผู้ใดทักทายข่อยบ่เห็นดังหักๆก็บ่มีผู้ใดทัก ท่านได้เป็นบันไดเด้อทุกคน กินข้าวกินน้ำไปเนาะเที่ยงนี่ทุกคนเอ้ยกินข้าวกินน้ำไป ได้หยังรับประทานเนาะ เที่ยงวันนี้ตำบักหุ่งเด้อเนาะพี่น้องจังสิแซ่บ ตำบักหุ่งทอดปลาตำบักหุ่งต้มหอยจั่งซั้นเนาะ อ๋อแตะบ่ได้บ่บัดนี้ อืม เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราย้ายที่ก่อนนะทุกคน ย้ายหม่องกันเด้อย้ายหม่องก่อน อุ้ยโทรศัพท์ฉันร้อนเลยทุกคน โทรศัพท์ฉันร้อน ไลฟ์สดไม่ได้นะทุกคนทำไมมันร้อนแบบนี้เนาะ มาขึ้นห้านแล้วเด้อทุกคนมา ขึ้นห้านแล้ว เดี๋ยวมันจะดับแล้วเนี่ยเครื่องก็ได้ เครื่องมันจะดับทุกคน หมุนติ้วเลย ทุกคนทุกคน นี่มาแป๊บเดียวเด้อพี่น้องมาจัก10 นาทีเพื่อเปิดค่าการมองเห็นในตัวเองเด้อทุกท่าน สวัสดีสองท่านจ้า วันนี้พักเที่ยงกินข้าวเด้อพี่น้อง ฝากไปเด้อฝากช่องกูยบุรีรัมย์ Channel เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ฝากถึงท่าน เจ๊สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ เอาลงแบบไหนล่ะบาดนี้ <laughs> ลงแบบใดทุกคน วันนี้ลงก็บ่เป็นเด้อพี่น้องวันนี้ เอาพี่น้องวันนี้ ไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ